ตั้งแต่ได้เฮ็ดผมกับฮ้านอัปปีซาลอนนี่เนาะ รู้สึกว่าสยายผมเลยได้ แบบบ่ได้เกาบ่ได้มัดได้เดียวนี่
อุ้ย อย่ามาถ่ายข่อย เขาบอกชื่อ ฮะ อย่ามาถ่าย อุ้ย
เอ้ย โดยเอื้อย <laughs> โดยเอื้อยคนงาม
ไม่จะดู
เจ้าอย่าไม้ข่อยเด้อเอื้อย
เสียละคิดหยังคิด เอ้า เพิ่นว่าเห็นแสงแดง ผมยืดสยายไปว่องๆ
ไฟคิดคือข่อยแน่ ฮู้บ่ ข่อยคิดอยู่ในหัว ข่อยคิด ถ้าเขาปุ้นเพิ่นน่ะ เขาบ่ได้ปุ้นเอาหยังดอก เขาบ่ได้ปุ้นขาหรือว่าปุ้นว่าเพิ่นเป็นนี่นั่นดอก เขาสิถอดเอาตุ้มหูอินซาแนลในหูเพิ่น กราบสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากิน พี่น้อง แม่เสี่ยวมาลาเพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
กำลังคั่วปงคั่วปลา ถอดก้งถอดเกล็ดพี่น้อง เอาหยอกพี่น้อง
บ่เอื้อเพิ่นเว้าวันก่อนว่ามากินปลาขี้เฮือน มาเพิ่นมีแต่ปลาขี้กา
หัวโป
นี่ปลาทู
เออ เจ้าต้องบอกว่าปลาหัวโป
มันยังไม่โต เก็บหน่อยเนาะ
สาวันก็บ่มาเนาะ ลาวบ่ว่างบ่
บ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มา
ส่วนแม่นางตุ้ยตุ้ยกับสาวอาจก็ยังบ่มาพี่น้อง
ตี มีแต่สองผัวเมียหาอยู่หากินแต่ไปเป็นเละเป็นเละไปก่อน
ฮอด เสนอก่อนหมู่ สองผัวเมียหาอยู่หากินนะพี่น้อง อันที่จริงอะว่าสิถ่าบ่าวเสือมาตึก เว้ากันนั่น ให้บ่าวเสือเพื่อย่านว่าบ่าวเสือลาวอยากตึก ก็เลยนอนไปนอนมา เอ้า บ่มาจักเทื่อ ก็เลยตึกเอง
ซุมเอื้อลงไป ไป
ได้หลายหลายอยู่แล้วพี่น้อง
ไปพอแกงเขาว่า
เจ๊เฮ็ดอะไร
อันนี้ก็น่าจะซอย
อันนี้เฮาก็สิทอดพี่น้อง เฮาสิทอดเอา ทอดแน่ปิ้งแน่บ่
ย่างก็ย่างยาว
ทอดเบิดเนาะ ทอดเบิดเลย ย่างปิ้งทอด
มื้อเช้าเจ้าบ่ได้ไปบ่สหาเห็ดแม่เสี่ยว
บ่
โอ้ย
พวกบ่าวเอื้อก็ได้หลายอยู่ได้ เราไปกับเอื้อยเน่านะ
เราเชื่อไปแพงไปหางหน้าหมอเฮาลงไปเขาบ่แก้วแล้ว
เออ ในหางตาออกบอก
เออ
ดอกคือว่างามแท้ โอ้โห มื้อเช้านี่ถือกระต่าลงไป บ่ค่อยมีคันละเห็นไว้
ผัดว่าคนมาเก็บก่อน
เขาเยื่อง
เขามาเยื่องเอาก่อน
เห็ดหยัง
เห็ดละโงก
เอาไว้เห็ดไว้ มื้อเช้าก็สิบอกน้องลงไปเก็บถ่ายคลิป
เออ คอยเลยบอกว่า
แล้วก็เข้าไปก่อน
เพราะว่ามื้อก่อนเราเก็บขึ้นไปนั้นพอแกงแปดเก้าดอก ไม่ผ่านไปเขาไปกินเนาะ
ทอดกระเทียมพี่น้อง ทอดกรอบๆเนาะ ใส่รสดี หมักรสดีดีๆ แล้วก็ทอดกรอบๆพี่น้อง ใส่กระเทียมหลายๆ อุ้ยแซ่บเลยนี่
คู่มื้อนี่ก็มันแปนเป่าเป่าแปน กินทั้งที่เลยเป็นยัง
ทอดอะมันสิได้กินเบิดก้งเบิดก้างมันเด้ ก้างมัน มันก็สิได้กินนำ หัวมันก็ได้กินนำ
เฮ้ย เป็ดอันแขกนะ เขาเอาค่าคั่วตัวละ 50 บ่ แล้วแต่
มันกะเขาคั่วแล้ว แล้วแต่มัน เขาก็ว่าเขาเว้าเป็นโตเด้
ว่าเป็นรายโตแม่นบ่
อ๋อ โตละ 200 200 200 300 ก็ว่าไป
แต่มันก็คุ้มอยู่ได๋ อันที่เขาคั่วให้ เพราะเขาคั่วแบบมันก็สะอาด
เรียบร้อยไปแล้วเนาะ
มันเรียบร้อยเบิดแล้ว บัดนี้เลือดเลือดเขาก็ให้เฮาเบิดเด้ ไส้เสยอิหยังเขาก็ให้เบิดทุกอย่าง แล้วก็จะทำตำถั่วพี่น้อง
โอ้ย เขาเจ้าน่ะเอาแหนบถอนร้อย
แหนบแล้วก็มีดโกนนั่น เจ้าต้องไปนั่ง
คั่วไว้ไง ในสั่งแล้วแป๊บเดียวมาส่ง
เราบ่ได้คั่วไว้ใด คนสั่งเราจั่งคั่ว เออ ของเราน่ะ ซาที่เห็นนั่น เออ
แต่ว่าไก่น่ะเราคั่ว
คือจั่งเฮา
ไว้ได้แสดง
คือจั่งเฮาสิกินยามเที่ยงบ่จั่งซี้นะ ยามเที่ยงยามแลงเฮาก็สั่งลาวไว้จั่งซี้นะ สั่งแต่เช้าลาวก็สิคั่วให้
เอ้า
ทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ
ทั้งหมัก
นี่ขี้เสื้อ
ทั้งหมักถั่วทั้งหมักหุ่งพี่น้อง
เสื้อ
ดำมาแล้วนะ
บริเจ๊ค่ะแบบนี้บ่
เออ เออโลก็จะเป็นอาลี
เขาเอิ้นอาลีดพุ่น เพิ่นว่าสิค้านเฮ็ดหยังล่ะ
อาลีซี่
มื้อนี้อลิสได้มาเล่นไกลอยู่เด้
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกได้ออกจากบ้าน
แม่ก็พาเลาะ
พู้นเพิ่นก็ม่วนพู้นเฮ้ย พอดอีกเลยเฮ้ย
โอ้ย เด็กน้อยตอนนี้แล้วมันได้ไป มันจะฮู้จะเห็นน่ะเด้
เนาะ กำลังจะ
ข้อยอยากอุ้มเจ้าเด้อลิส
หน้าเพิ่นน่ะพ่อพ่ออยู่ คือจังว่าแบบสนใจนะ เออ เพิ่นอยากฮู้ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ เอ้ย เอามาลาเป็นคนทอด มาลาเป็นคนมาร์กมันอีกว่ะ ทอดกับกรอบ กินกับส้มตำ
เจ้าบ่บังนำบ่
บ่
อ๋อ ทอดเป็นโตจั่งซั่นเลย
ว่าสิทอดปลาราดพริก
บ่เด้
ทอดกินกับตำนี่แหละ ทอดกินกับตำถั่ว ตำหมากหุ่ง เฮาทอดกรอบๆ แต่ว่าใส่กระเทียมนำให้มันหอม
หอมอันนี้ด้วยเหรอ
หอมนี่บ่
หมูยอ
หมูยอ
อิหยังของเนาะเฮ้ย
สรุปบ่เห็นเลยบ่
เดี๋ยวนี้นะมันเสียดายของเด้ ทั้งยาทั้งอิหยัง
สิบ่ทันดอก
ว่าทันอันนี้นะ แต่ว่าเขาบ่ทันได้ข้ามไปเอานี่ตัวนี้นะ คันว่า 4-5 มื้อมันก็สิพร้อมกันกับของกูนั่นแหละ คันว่าบ่เห็นก็ใส่ชื่อกูเบิดอยู่
ปลากลางหลายพี่น้อง ส่วนปลานิลก็เอาสองสามตัวนอกนั้นปล่อยเบิด มันยังไม่ใหญ่
น้อยเลยเนาะ
ลาบคือสิแซ่บเนาะ ลาบกับก้อย
ต้องตัวใหญ่แล้วเวลา
เฮาเห็นเพจเพจหนึ่งทางลาวนี่แหละ คนดังนะ เขากินปลาตัวส่ำนี้แหละ เขาเอามาก้อยเบิดโตมันเลย เขาก็กิน
เขาก็กินทั้งขี้เลย
เฮาเห็นนะ เขากินได้จังใดวะ
ลงนี่เลย
โอ้ย อันนี้บ่
เด้อ บ่าวน้ำเอ้ย
บ่มาจักเทื่อในเฮือนลุงเน่า
บ่บังหักว่ะ เว้าหรือว่าปลาตัวบักใหญ่ก็สิบ่บัง ทอดเลย มันสิแซ่บ มันสิเข้าเนื้อเข้าหนังได้ตอนเฮาหมัก
ปลาทูจ้า ปลาทู
ปลาทูแห่งน้ำจืด
ยามตัวใหญ่เนี่ยซ้ำแป้งๆ เนาะเนาะ
แม่นบ่แม่เสี่ยว ส่ำไม้แป้นพุ้น
มันใหญ่
ปลาจีนมันใหญ่เลยเฮ้ย อีกนะ บ่พึงประสงค์
อุ้ย เอามาลาบแซ่บคือหยังนี่ ลาบปลา ปลานี่แหละเขาลาบนะ ปลาจีนนะ
เต็งยังบ่ เต็งยังบ่ เต็งหัวมันขี้เกียจ
หัวโข
แม่มันคุย
หัวโคุยมันจะกินอีก เดี๋ยวแนวมาก คือหัวโคุย บ้า กูบอกว่าแนวโคุยเจ้าใส่แต่ว่ากูมักซะ
หัวมันใหญ่บ่ เพิ่นบ่มักหัวใหญ่ๆ นั่น
สิพะโวอยู่ ใหญ่แต่หัวไปทางนี้ไปได้เน่า
เออ อันสิทอดปลานะ เฮามันบ่ได้มีแป้งใส่ได้
สิใส่แป้งบ่ บ่ใส่ดอกนะแป้ง
บ่ใส่
ลาวฮู้จักเนาะ ลาวฮู้จักแบบว่า ลาวบ่ได้
ยังอัน มีคอมเมนต์ว่า เอาเพลงบ่าวสุกอำมาลาออก
เพลงหยังแม่เสี่ยว
นี่ก็
เพลงเจ้ากับบ่าวสุกนั่น เพลงเจ้ากับบ่าวสุกร้องคู่ ฮ้องคู่กันนะ เพลงหยัง
มันก็ลืม มันติดหูเพลงอีหยัง
ลาหมู่มาก็ตอนรับหมู่ค่ะ เราพักมันพาเคยฟังห้องอยู่ ลืม
บ่แม่นเพลงเจ้าบ่ ผัวนางเอยบ่จัก ต้องเข้าไปเบิ่งคลิปลาว ต้องถามบ่าวสุก ตอนนี้ลาวไปเที่ยวหลีผีแม่นบ่ ลาวไปอีกละ เป็นตาม่วนอยู่ได๋ แบบว่าเขาเฮ็ดแบบ เขาเฮ็ดหม่องท่องเที่ยวนะ งามๆ ได๋ แบบมันโหนสลงสลิงนำเด้ อยู่หลีผีน่ะ
ตื่นตาตื่นใจ
เออ ตื่นตาตื่นใจ เออ เฮาเห็นนั่น เออ บัดนี้มันเป็นขัวแบบเขาเฮ็ดน่ะ ยาวออกไปนั่นแบบ
แบบท้าทายดี แบบผจญภัยค่ะ
เฮาโลดย้าน เฮาย้านน้ำ เว้าอีหลี น้ำมันแฮงโพด คันซั่นเขาสิเอิ้นหลีผีว่าซะ
แต่มันเป็นหม่องหาอยู่หากินเขา
ปลามันรวมลงหั่นเนาะ
แต่ว่าปลาน่ะตัวใหญ่แฮงอีหลีได๋
ปลาเขา ปลาอยู่ในหั้นมันเป็นปลาแข็งแฮง
ลอยน้ำ ปลาบึงน้ำ
เฮ้ย เฮาก็เพิ่งฮู้นะ ปลาแข็งแฮง <laughs> มันทวนน้ำได้บ่ น้ำมันแฮง มันทวนน้ำขึ้นมา
มันน้ำโขงก็มันแซ่บ มันหม่องใดมีแก้งมีหยังน่ะมันแซ่บ แข็งแฮง สนับใส่พริกนะ
ใส่หมดเลย
เจ้าต้องหมักแซ่บๆ ได้ เจ้าสิใส่เสียงเฮ็ดหยังล่ะ
ก็บ่แซ่บ
เฮ้ย
เว้ากับลูกกับผัวต้องเว้าม่วนๆ ไผสิใส่เสียงขึ้นเสียง
โจ้ย
ใส่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน
ข่อยยังบ่เป็นลูกเป็นผัวก็ยังใส่เสียงสาม
เบิ่งแม่เสี่ยวมาล่านั่น หั่นเห็นบ่ พูด
มากินตัวเอง
หมักใส่พริก แล้วก็ใส่ปลาแดกพี่น้อง แล้วก็สิตำกระเทียมใส่
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ บ่แม่นสาวหวานคืออำมาลาเด้อจ้า นะ สยายผมติดกิ๊กนี่ นี่บอก
ไปกลางคืนกะผมผึ่งวึ่งผึ่งวึ่งข้างหลัง
แม่นบ่ได้หรอก ใส่น้ำมัน
ใส่หลายดำเลย
ลวกไว้ใส่น้อง
ใส่ทุกอย่างที่เค็ม บอกว่า ลดห้างลงไปด้วย
อันที่จริงอ่ะ ใส่แต่รสดีกับ
เจ้าเชื่อข่อยนี่นะเฮ้ย ไอซีติดใจกับข่อยนี่ แต่ว่ามาเทื่อนี่หักเค็มแน่นอน
อุ้ย อุ้ย ตกใจ
อุ้ย บ้านเมืองเอ้ย
บ้านเมืองเอ้ย
จะแม่นนั่งคัดลงแต่งตัวสวยๆ มากนะ
เสร็จ
อย่างวิธีตำ ตำแบบใดให้มันแซ่บ
ตำแบบใดให้มันแซ่บ
เขาเอิ้นว่าหยัง มิติใหม่ของการตำ
บ่แม่นเฮ้ย
มิติใหม่ในการตำ
ตำอ้าปาก
ถ้า
ไอ้น้องเอ้ย เอาจอกมาให้ก่อน
เกลือมาใส่
เกลือนะ
เบิ่งนะจ๊ะ
บ่ ทั้งปลาแดก ทั้งรสดี ทั้งน้ำมันหอย
เกลือมาหยอดใส่มันเต้นนี่มันบ่แหลกเลย ใส่
เอาเข้มๆ ไว้
ติดเก้าเลยเขาโคกอันนี้เฮ้ย ลูกเบิ่งในหม้อลอยๆ อยู่
FC บอกว่าสูตรตำส้มตำของอำมาลาต้องใส่รสดีนะ อร่อย <laughs> ก็เพิ่นใส่รสดีมื้อนั้นเด้ แซ่บเสยได้ ใส่รสดีนะ เออ มันนัว มันนัว มันนัวลึก หอมอะไรพี่น้อง บ่ทันละทอดมันหอมละ
โอ้ย มื้ออื่นอยากไปหาเห็ดเลย
แม่เสี่ยวมาลาเราหมาน
ไปใส่อีก
หาในบ้านนาหวานเฮาหาเก็บอะนะ ไต่นาพ่อใหญ่จัดเบียบ
แต่อยากไปเนาะ เพราะว่าเห็ดละโงกมันกำลังออก แต่ก็เว้าก็เว้าเถอะ คนน่ะเต็มป่ามันไปก็มันบ่ทันเขา บางคนเขาเยื้องเด้ล่ะ คือว่าแหละเนาะ ดวงไผดวงมัน
ไปกับเพื่อน ไปเทื่อนั้นบังเอิญนั่นน่ะ บังเอิญพ้อเป็นหมู่ ในปากกัน
กิน เฮ้ย ปากบ่ผ่าน อย. บ่
แม่ จริงๆ ถ้าเกิดบ่าวเสือ บ่าวเสือ มันสิออกเป็นบางคน
บ่แม่นเด้
มันบอก
คือ FC ว่านั่นแหละ เวลาเรียกแม่เสี่ยวอำมาลา ให้เรียกแม่เสี่ยวอำมาลาได้ไหม หรือว่าเจ๊อำมาลา ห้ามเรียกว่าอำมาลาจังซี้ หรือว่าเรียกน้าสาวก็คือให้เรียกน้าสาว บ่ให้เรียกว่านางเฒ่า หรือว่าเจ๊เจี๊ยบจังซี้ เพิ่นว่า บางเทื่อก็เฮาเว้าออกมา มันก็คือแบบว่าอำมาลาจังซี้นะพี่น้อง
ฮะ
เจ้ากดออกบ่ แล้วมาต่ออีก
เออ
ชาว
อันนี้เอาโลดนะ เอา 40 นาทีโลด
อ้ายไงจะเป็นมึงมา
เอาอาบน้ำก่อนเด้อ ให้เจ้าเรียก
ตำหมักหากะแหลกนั่น
ไข่กระเทียม กระเทยตำกระเทียม นี่อยู่ดอกนี้ซ้ำนี่แล้ว กินกับตำบักหุ่งแล้วเอาเข้มหลาย คันนั่งยัน
อิหยังเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มมันสินัวลึก
เป็นหยังเลย
ใหญ่แฮงอยู่สิดาเนาะ
แซ่บเลย เสื้อที่มีเมียนี่ กินแล้วต้องถามหา ไผเฮ็ด ไผเฮ็ด
แต่ว่าเสือบ่ได้มาแจ้งบ่ได้กินของมัน
นั่น อันนี้แม่น แม่น
ขอกินได้เถอะบ่ได้
แม่นบ่เอื้อ
บ่เอื้อ เจ้ามายืนยันดู
คันบ่าเสือบ่มาเนี่ยบ่ได้กินแม่นบ่บักฝรั่งนี่นะ
มันบ่ทันสุก
นั่น ลาวบอกว่าลาวขอกินหลายเทื่อบ่ให้กินแล้วว่ะ
ขอตอนใด
ขอหั่นแหละ
ข้อยก็เคยขอแม่เสี่ยว เออ ลาวบ่ให้กิน
อันนี้จะบ่ได้ขอ
มันบ่ทันสุก
อำมาลาเป็นคนจึก
ๆ เจ้าน่ะเป็นคนสวยและรวยมากนะ ซื้ออำมาลา
เนาะ
เออ
ขออยู่ขอกินมันบ่คือเนาะ
โอ้ย มันบ่สม
มันบ่ได้สม
เอาหมากนี่น่ะตัดครึ่งบ่
มันอยากเน่า
โอ้ มันนั่นแล้วนี่น่ะกินไม่ได้
กินได้อยู่
มันอันนั้น
กินบ่ได้ก็กิน
บ่เอื้อ น้ำมันน่ะ น้ำมันคือน้ำมันหมูคือว่าใด
เอากับตัวเธอ เธอแล้วเป็นคนซื้อมา
เอา เฮาให้ลาวหยิบให้
เอามาละจะทอดปลาเนี่ยคือบอกเอากระทะใหญ่เนี่ยมันจังบ่อันติด
โอ้ย
จะหูความเบิดเบิดคนน้อยๆนี่นั่น
หูความ หูความ อุ้ย อลิส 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 ไปไสมาไสก็เข้าแต่ครัวเนาะ
ยังเลย ขูดบะ
บ่ ระหว่างเป็นเส้นขูดกับเส้นสับมันสิต่างกันนะ มันสิแซ่บต่างกัน
หลายโพด มันเป็นน้ำมันเป็น เพราะว่าจะไปกินกระเทียมแบบนี้
กระเทียมนั่นถ้าทอดน่ะบ่ต้องตำแหลก ทุบๆเอา คันซั้นมันก็บ่ได้กินนะกระเทียม
ตกลงอยากกินทอดกระเทียมหรืออยากกินทอดปลาเดี๋ยว
มันต้องเอากระเทียมลงทอดก่อนให้มันเหลืองๆ ก็ตักกระเทียมขึ้นแล้วก็เอาปลาลง
ปลาเป็นกระตุ้นลงบาดเดียวเลยได้แล้วใช่ไหม
หม้อใหญ่อะ เอ้ย หม้อ เอาลงบาดเดียวได้บ่ บ่ได้
สองเทื่อ
พอดีสองหม้อนะ จ้า เอามันได้สองหม้อ
ฮะ กินตำเห็ดเฟือง น้องเมา น้องอาเตี๋ย
ฮะ อาตีฮอดพุ้นละ หอมเด้พี่น้องเลย
หอมหอมเนาะ
หอมหอม
หอมไหล หอมไหล
หอมมาก หอมมากเนาะ ถ้าแม่นว่าใส่ติดสองเตาเลย
ปลาพี่น้องมันบ่ค่อยอันสมบูรณ์ มันก็หัวมันก็โคโลเคเล แต่มักปลาตะเพียนก่อนมักกิน
แม่นบ่ หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย โคตรหอมเลย ทอดกรอบๆ พี่น้อง กินได้เบิดกระด้งกระดูก แล้วก็มีตีนนำพี่น้อง ต้มตีนไก่ แล้วก็จะตำทั้งถั่ว แล้วก็ตำถั่วหมูยอเพิ่นว่า แล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้อง หอมมาก หอมอีหลี
หอมได้เหรอ หิวเลยเหรอ หิว
บ่เอื้อมันแตก
เอาไม่ไหม้นะ
เอ้า บ่กลับมันขึ้นบ่
มันยังอ่อน
มันกวนอยู่
มันยังอ่อนอยู่
เนาะพี่น้อง ยาวพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย
โดนเตะ
เพราะว่าทอดมันก็เฮิงอยู่พี่น้อง
พี่น้องค่ะ ติดตามคลิปหน้าแล้วกันจ้า
จ้า ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม อยู่บ้านบ่าวเอื้อพี่น้อง ก็สิถ่าบ่าวน้ำ บ่าวน้ำยังบ่ขึ้นมาเด้อพี่น้อง ก็เลยกินก่อน
คิดถึงบ่าวน้ำจังเลย
คิดถึงบ่าวน้ำจังเลย บ่าวน้ำยังอยู่สวน สวนยาง
เห็นคนหนึ่งแล้วกันเนาะ แม่นแหละ ไปหันไปนี่นะ
เคยอยู่นำกันน่ะนะ อยู่นำกันหลายคนน่ะนะ เคยแบบว่าไปเล่นไปหยังนำกันนะ สมมุติว่า
ปีนี้คันขึ้นต้องขึ้น แต่ปีเด้อบ่ขึ้นหลายคือปีเก่าเด้อ
ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม